สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็นั่งรถไฟนะครับ ผ่านสถานีบันไดม้า คลิปนี้ก็จะชวนมาต่อ กับโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะมากันที่สัญญาที่ 3-3 ก็เป็นช่วง บันไดม้านะครับ ไปถึงแถวลำตะคอง สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน จุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่กรุงเทพ สถานีกลางบางซื่อ ก็จะวิ่งผ่านนครราชสีมานะครับ ไปจนถึงจังหวัดหนองคาย ตอนนี้ก็แบ่งการก่อสร้างเป็น2ระยะนะครับ ระยะที่1ก็คือกรุงเทพไปนครราชสีมา แล้วก็ระยะที่2จากนครราชสีมา ก็ไปจังหวัดหนองคาย ขณะนี้นะครับก็มีการก่อสร้างในระยะที่1กรุงเทพ นครราชสีมา ก็แบ่งออกเป็น 14 ตอน 14 สัญญาด้วยกัน คลิปนี้ผมก็จะพาชมนะครับ ต่อจากคลิป ที่ผ่านมา ก็มาเริ่มกันที่สัญญาที่ 3-3 นะครับ จากบันไดม้า ไปจนถึงลำตะคอง ในสัญญาที่ 3-3 ที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับ รูปแบบก็จะเป็นโครงสร้างแบบยกระดับระยะทาง 21.6 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 9,838 ล้านบาท ก็มีบริษัทกรุงธนเอนจิเนียริ่งนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบการก่อสร้าง เขาก็ได้มีการเริ่มงานนะครับ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ขณะนี้ก็มีความคืบหน้า 1.48% ล่าช้ากว่าแผน 11% โอ้โห ล่าช้ามากเลยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ว่าการก่อสร้างในสัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าไปถึงลำตะคอง ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง พอดีช่วงรถไฟนะครับ วิ่งออกมาจากบันไดม้าสักครู่นะ ก็มาหลบหลีกนะครับ จอดนิ่งๆ ก็เลยได้ถ่าย ตรงนี้ก็เป็นเสา ที่เขาหล่อนะครับขึ้นมา ก็มีหลายต้นเลยนะครับ ตรงนี้ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ งานก่อสร้างก็จะแบ่งนะครับ ไทยกับจีน โดยฝั่งไทยนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับงานโยธานะ พวกงานก่อสร้าง แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างนะครับ พวกวัสดุต่างๆนะ ใช้ของในประเทศให้มากที่สุดนะครับ นอกจากที่ไม่มีนะ อันไหนที่ไม่มีก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ ในส่วนฝ่ายจีนเขาก็จะ ทำในเรื่องของ แบบการก่อสร้าง และก็เรื่องการวางระบบรถไฟ ในส่วนระยะแรกนะครับที่ รถไฟความเร็วสูงไทยจีนจะวิ่งตั้งแต่สถานีกลางบางซื่อมาที่นครราชสีมานะครับ เวลาที่ใช้นะครับถ้าเกิดเปิดใช้แล้วนะก็จะอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ถือว่า เร็วใช้ได้ ตัวรถไฟเนี่ยเขาวิ่งได้ถึง350กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ว่ามาที่ประเทศไทยนะครับมาใช้เนี่ย ความเร็วสูงสุดที่จะวิ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ250กิโลเมตรต่อชั่วโมง งานที่ทำตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็นการทำฐานรากหล่อเสาตอหม้อ ตอนนี้ผมก็ผ่านสถานีปากช่องมา ในระยะที่1นะครับ กรุงเทพโคราช คาดว่าก็จะมีการทดสอบนะครับ เดินรถเสมือนจริงได้ในปี 2569 เดินทดสอบ ระบบต่างๆนะ เป็นเวลาประมาณ 6 เดือน ก่อนจะเปิดให้บริการ แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ในช่วงประมาณต้นปี 2570 ในสัญญาที่ 3-3 นะครับ ที่ผม กำลังส่องอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น เรื่องของการขุดอย่างเดียวเลยนะ ขุดทำฐานรากเสาตอหม้อ เพราะว่าเป็นทางแบบยกระดับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีซับม่วง ตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆกับ ลำตะคองแล้วนะ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นนะครับ มีการทำฐานรากนะ มีเหล็กโผล่ขึ้นมานะครับ ดูแล้วตรงนี้นะครับ อีกไม่นานนะ ก็คงจะมีเสาตอหม้อขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำฐานราก เรียงกันไปเลย มีหลายต้นเลยนะครับเนี่ย อีกไม่นานน่าจะขึ้นเสาได้เยอะตรงนี้ ขณะนี้นะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงนะช่วงกรุงเทพนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นระยะที่1นะ ตอนนี้การก่อสร้างที่เสร็จแล้วก็มี1สัญญานะครับก็คือช่วงกลางดงปางอโศก ระยะทาง 3.5 กิโลเมตรก็เสร็จไป 2-3 ปีแล้วครับตอนนี้ กรมทางหลวงก็ก่อสร้าง ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่ทั้งหมด10สัญญานะ เราลงนามอีก3สัญญานะครับ ความคืบหน้ารวมอยู่ที่ตอนนี้ 12% ด้านหน้าของผมก็จะเป็นสถานีจันทึกนะครับ ก็มาจบตรงนี้แล้วกันนะในสัญญาที่ 3-3 นะครับ ช่วงบันไดม้านะ ก็เลยสถานีซับม่วงมาหน่อยนะครับก่อนถึงสถานีจันทึก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็กดสมัครเข้ามา ช่วยสนับสนุนช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า จะนำความคืบหน้านะครับในสัญญาต่อๆไปนะของโครงการรถไฟความเร็วสูงมาฝากกัน สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ